ส่องภาพปฏิบัติราชการสนามของแม่ทัพเติ่ง พลตรีวีรยุทธ รักศิลป์ แม่ทัพภาคที่ สอง คนใหม่ เพจกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบหก ขอแสดงความยินดีกับพลตรีวีรยุทธ รักศิลป์ ในโอกาสที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เป็นแม่ทัพภาคที่ สอง พร้อมให้ข้อมูลประวัติส่วนตัวของพลตรีวีรยุทธ และภาพการปฏิบัติหน้าที่สนามในอดีต ตำแหน่งการรับราชการที่สำคัญได้แก่ ผู้บังคับกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ หก ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบหก ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบหก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี รองแม่ทัพภาค สอง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผบรหนึ่งหกพันหนึ่ง ได้นำกำลังพลออกปฏิบัติภารกิจราชการสนามสำคัญได้แก่ ราชการสนาม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดปัตตานี ราชการสนามพันรอหนึ่งหกหนึ่ง พื้นที่ตามาเรีย ภูมะเขือ พลานยาว พลานหินแปดก้อน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษสำหรับพลตรีวีรยุทธ ชื่อเล่นว่าเติ่ง เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเจ็ด รุ่นเดียวกับพลเอกพนาแคล้วปลาดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ สอง เหลืออายุราชการถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ในสถานการณ์สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมา พลตรีวีรยุทธ ในฐานะรองแม่ทัพภาคสอง กำกับดูแลสายงานด้านยุทธการและการข่าว มีบทบาทสำคัญในการควบคุมบังคับบัญชากองบัญชาการส่วนหน้า และในช่วงของการยุดยิง ยังเป็นตัวแทนของกองทัพภาคที่ สอง เดินทางไปประชุมคณะกรรมการ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ในการเจรจาทวิภาคีกับกัมพูชา